อ่ะสวัสดีครับอย่าเพิ่งปิดหนีนะนี่จะพามาดูบ้านสองหลังที่อยู่ในเฟรมกล้องนี่นะมากับเจ้าของเลยมากับพี่สมพรนี่แอบอยู่ข้างป่าตรงไหนนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะนะว่าสองหลังเนี่ยราคาเท่าไหร่แต่ผมบอกเลยว่าถูกมากอ่ะหรือคือง่ายๆเลยเรามารีวิวความสุขมารีวิวท่องเที่ยวกันมาดูที่มันอยู่ที่ไหนราคาราคายังไง เท่าไหร่แล้วทำไมถึงขายนี่มีสระน้ำด้วยอ่ะตามมาเลยครับกลับกล้องก่อนนะ อ่านี่นี่มีอันนี้คือในสวนนะในสวนผมมาอยู่ด้านท้ายนะครับติดลาดยางนะแล้วอยู่ในชุมชนด้วย สองหลังนี่เลยนี่สีน้ำตาลนี่กับสีเขียวอ่ะไปคุยกับพี่เขากันนี่ตามมาครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แนะนำตัวนิดนึงครับพี่ครับ ชื่ออะไรครับเนี่ยครับ
สมพรนะครับ
อะไรนะพี่
สมพรครับ
พี่สมพรเนาะวันนี้เรามาครั้งที่สองกันแล้วพี่อันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับพี่ครับ
ครับผม นี้เราอยู่หนองหญ้าไซครับ
ตำบลหนองยะอำเภอละพี่อำเภออำเภอหนองยะไซ
อำเภอหนองหญ้าไซตำบล ราชวัฒน์
ตำบลหนองราชวัฒน์
ครับผม
อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดอะไรพี่
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีเนาะพี่เนาะโอ้อันนี้เรามาอยู่ตรงกลางๆกันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ค่อนๆตรงข้างหน้าตรงกลางๆเนาะพี่อ๋อมีสระน้ำด้วยเหรอพี่
ครับผม มีครับมีสระน้ำ
และอนุสารา
ครับผม
ไอ้หลังสีน้ำตาลหลังคาเขียวนี่ของเราใช่ไหมพี่
ของเราครับ
แล้วก็หลังเขียวนั้นก็ของเรา
ครับผม
อ่าหลังเขียวนั่นนะฮะติดลาดยางด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
พื้นที่เรามันเท่าไหร่กันแล้วพี่
สองไร่กับอีก
เก้าสิบหกตารางวามั้ง
ครับอยู่กลางวาครับผม
อ่าผมจดไว้เมื่อกี้สองไร่เก้าสิบหกตารางวาเป็นโฉนดคุดแดงแล้วพี่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตวันนี้เข้าไปในบ้านทั้งสองหลังเลยได้ไหมพี่
ได้ครับผมได้ครับ
อ่าครั้งที่แล้วผมมาครั้งหนึ่งเมื่อครั้งแล้วไม่ได้เข้าแล้วกระซิบว่าครั้งนี้ลดราคามาด้วยเนาะ
ครับผม
อ่าพี่พี่ก่อนเราจะเดินไปข้างหน้านี่พี่พี่สมพรพาดูข้างหลังเลยได้ไหมพี่
ได้ครับผม
นี่นี่นี่ว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง
โอเคครับตามมาเลยครับ
อ่า พี่ห่างจากกรุงเทพพอพี่สมพรพอรู้ไหมว่ากี่กิโล
จากกรุงเทพเหรอครับ
ครับ
จาก ถ้ามาถึงนี่ก็ร้อยกว่ากิโลได้
ร้อยยี่สิบกิโลเนาะพี่เนาะ
ถ้าเรามาจากสุพรรณก็ จากกรุงเทพจากสุพรรณก็ไม่ถึงร้อย
จากกรุงเทพมาสุพรรณเนี่ยไม่ถึงร้อยแต่สุพรรณมานี่ก็สัก
ครับผม
สักประมาณสามสิบกิโลได้ไหม
ประมาณนี้แหละครับผม
ประมาณเอาง่ายๆเลยผมจับมาจากกรุงเทพเข้าๆก็ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบกิโลนะพี่เนาะ
อ่า
อ่านี่นี่นี่โอ้พี่มีรั้วด้วยเหรอ
ครับผม
มีรั้วกี่ด้านเนี่ยครับพี่
สองด้านครับ
ซ้ายขวา
ครับผม
ด้านหน้ามีไหมพี่
ด้านหน้า
หน้าติดถนน
ด้านหน้าติดถนน
มันเป็นรั้วปูน
เป็นรั้วปูนครับ
รั้วบ้านนะพี่นะ
ครับผม
แล้วข้างหลังแล้วครับพี่สมพรครับ ข้างหลังอะข้างหลังมีรั้วไหม
ข้างหลังก็มีรั้วผมล้อมรั้วไปหมดแล้ว
รั้วลวดหนาม
ครับผม
อ้าวพี่งั้นแสดงว่ารั้วล้อมหนามแล้วเนี่ยข้างซ้ายก็มี
ครับผม
ข้างหลังก็มี
ครับ
ข้างขวาก็มีอ่าอันนี้เราเป็นพื้นที่โล่งใช่ไหมพี่
ครับผม
สุดที่เราตรงไหนอะพี่
นู่นน่ะตรง
นู่นเลยนะ
ครับผม
ไอไอไอสุดป่าที่เราเห็นนะพี่นะ
ครับผม
แล้วเราก็ปลูกมะม่วงไว้สักกี่ต้นวิเนี่ย
สี่ห้าต้นแล้ว
สี่ห้าต้นแล้วก็มีต้นลวกต้นไผ่ใช่ไหมพี่
ครับผม
อ่านี่แหละฮะโอ้อยู่ในชุมชนด้วยใช่ไหมพี่
ครับผม
เดี๋ยวเราเดินกันดูไปเรื่อยๆดีกว่าอ่ะดินตรงนี้ปลูกอะไรได้อีกเยอะเลย
ได้ครับสมบูรณ์ครับดินตรงนี้
ว้าเนี่ยแหละให้รู้ง่ายๆเลยว่าข้างหลังบ้านเนี่ยมีที่ว่างอีกเยอะ ไปพี่รบกวนผมรบกวนพี่สมพรพาดูข้างในนิดนึงเพราะข้างหลังมันไม่มีอะไรนะพี่นะ
ครับผม ครับ
โอ้เดินไปคุยกันไปพี่ขายเพราะอะไรเนี่ย
คือไม่ค่อยได้มาอยู่ไงครับผมตอนแรกก็คิดว่าจะมาอยู่
ตอนแรกคิดว่าจะมาอยู่ตอนพี่ซื้อมาตอนแรกนี่นานหรือยังพี่
ได้สัก สี่ห้าปีได้ฮะ
สี่ห้าปีที่ซื้อมานะ ตอนที่พี่ซื้อมานี่มีบ้านสองหลังเลยหรือไง
มันมีหลังนี้หลังหนึ่ง
อ่า
หลังไม้หลังตั้งแต่แรกทีนี้หลังเนี้ยไอ้ข้างหน้านี่คือผม ทำขึ้นใหม่
มาปลูกเอง
ครับผม
พี่สมพรกำลังจะบอกว่าตอนที่พี่ซื้อมาเนี่ยก็คือหลังคาสีเขียว
ครับผม
อ่าสีน้ำตาลเนี่ยง่ายเลยหลังคาสีเขียวพื้นสีน้ำตาลเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
ครับครับ
แล้วพี่มาสร้างไอ้หลังเขียวนั้นเพิ่มอ่า
ครับผม
โอ้แล้วก็มีบ่อบ่อนี้พี่มาขุดหรือไม่มีอยู่แล้วครับ
บ่อนี่คือมันมีมาอยู่แล้ว ผมก็เลี้ยงปลา
อ๋อนี้มีปลาไหมพี่ในนี้
มีครับผม
ยังมีอยู่นะครับ
ถ้าเราเอาปลานิลมาลงตอนแต่ก่อนผมเอาปลานิลมาลง
อ่า
ทีนี้ มันเยอะผมก็เลยเอาออก
เอาออกไปนะพี่นะ
เลี้ยงปลาได้อะไรได้
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากเดินภาคสนามแล้วนะโอ้โหสีสันสวยงามมากนะครับนี่บรรยากาศ ขึ้นไปเรื่อยๆเลยสองหลังคู่เลยนะครับแม่อากาศสดใสมากอยู่ในชุมชนเลยนะครับนี่บินขึ้นไปเรื่อยๆทั้งหลังสีแดงและหลังสีเขียวสองหลังเลยนะนี่ก้มให้ดูหลังคาก่อนนะครับนี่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 พื้นที่ก็นั่นนะยันสุดท้ายนู่นเลยนะครับ อ่าแล้วมีเพื่อนบ้านด้วยนะแถวนี้แล้วอยู่ใกล้โรงเรียนใกล้วัดด้วยอ่าอยู่ใกล้วัดจะตกใจนะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆอ่าเป็นวัดในชุมชนนะครับ อ่าไป ปื๊ดโอ้โหเห็นน้ำนะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากของเรานู่นยังไปสุดด้านท้ายด้วยเลยนะที่เป็นสีแตกต่างกับคนอื่นเขาอะนะนี่ เดี๋ยวก้มหน้าก่อนตอนนี้ความสูงประมาณสักสี่สิบกว่าเมตรนะครับไปดูกันเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะ หลังหลังสีเขียวเห็นไหมของเราจะมีศาลาเล็กๆอยู่แล้วก็มีบ่อน้ำอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนี่กลับกล้องกันนะอ่าไว้ดูว่าแถวนี้เป็นยังไงบ้างมีเพื่อนบ้านนะครับไม่ต้องกลัว ชุมชนค่อนข้างจะพลุกพล่านเลยนะนี่ อ่ามีรถผ่านด้วยนะนะรถผ่านนะครับผ่านเรื่อยๆเลยนี่ตามโอ้สามคันเลย เสียงกึกก้องเลยนี่ ห่างจากกรุงเทพก็ไม่ไกลมากนะครับนี่เห็นวัดไหมอ่านั่นแหละวัดหนองเต่าทองนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่อยู่ในชุมชนเลยเนี่ยอ่าชุมชนใหญ่เหมือนกันแล้วถ้าหันหน้ามาตรงนี้ปุ๊บมันจะออกไปทางสามชุกอ่านี่ก็ก้มหน้าสักนิดนึง ปื๊ดอยู่ใกล้ๆวัดบัลลังก์นะครับนี่มาด้านนี้นะ ให้ดูกายภาพหน่อย โอ้มีบึงน้ำถ้ามีบึงน้ำนี่แสดงว่าเก็บน้ำอยู่เลยนะครับนี่เห็นไหมสบายใจได้น้ำไม่เคยท่วมนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนั่นสุดหูลูกตานู่นเลยไปทางสามชุกนะครับทางสามชุกสุพรรณบุรีแน่ ปลูกอะไรแล้วน่ะ ไม่แน่ใจปลูกอะไรเป็นมันสำปะหลังหรืออะไรก็ไม่รู้นะหรือหรือแตงกวาหรืออะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปถามพี่สมพรเขานะถามเจ้าของเขาอันนี้ผมมาบินโดรนยังไม่ถามเลยว่าเขาข้างเขาปลูกอะไรอะนะอ่านี่เห็นไหมไฟฟ้าสามเฟสผ่านอินเทอร์เน็ตผ่าน อ่านี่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 ก้มหน้ามาให้ดูก่อนนี่หลังเขียวหลังแดงนี่ของเราเลยนี่นี่ในเฟรมกล้องนี่เลยของเรา มีรถอีแท็กผ่านด้วยอีแท็กหรืออีแท็กก็ไม่รู้นะครับอ่าไป ดูกันไปเรื่อยๆนะครับพยายามจะให้ดูว่าเออมันโอเคนะมันบรรยากาศมีเพื่อนบ้านน้ำไม่ท่วมรู้ว่ามีเพื่อนบ้านรู้ว่าน้ำไม่ท่วมนี่ก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะ มองหน้าผมในกล้องจะดำนิดนึงนะ <laughs> อ่าเนี่ย อ่ามีซอยมีอะไรแยกกันไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูนี่เป็นยังไงต่อ อันนี้ด้านหลังเรานะด้านหลังเรา อ่าก้มหน้าพยายามจะให้เห็น คือการบินโดรนของผมมันจะไม่ได้เล่ร่อนบิน <laughs> ว่อนไปทั่วนะจะให้ดูทางสามร้อยหกสิบอ่ะนะ อ่านี่ บ้านหลัง เอ่อที่มี มันสลับกันนะไอ้หลังคาเขียวเนี่ยหลังอ่าพื้นอ่าบ้านสีแดงแต่หลังคาแดงในบ้านสีเขียวก็จะสลับกันนะครับอ่ะบินลงมาดูกันว่าเป็นไงบ้าง อ่าปื๊ด โอ้ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวไปยืนตรงนั้นก็มองไม่เห็น <laughs> อ่ะดูที่เป็นไงบ้าง ปื๊ดนี่ความสูงเมื่อกี้ขึ้นไปประมาณห้าสิบเมตรเองนะไม่ได้สูงมาก อ่านี่ปื๊ดเงยหน้า อ่า ผมยืนอยู่นี่นะครับ ให้ดูบรรยากาศบ้าน โอเคนะเดี๋ยวเราไปดู ภาคสนามกันต่อกับพี่สมพรอ่ะเอาลงมาก่อน เนี่ยมายืนหล่อนะกล้องเลยผมยืนเท่นะกล้องเลย ปื๊ด ไม่ผมจะเล่นกับหมา รีวิวของผมมันไร้สาระไปเรื่อยนะเห็นหมาป่ะหมามองเครื่องบินหมามองโดรน นี่เมื่อกี้ตอนบินมาเล่นกับผมสามสี่ตัวนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเดินภาคสนามกันต่อเดี๋ยวไร้สาระมากเดี๋ยวไม่ไม่ดีไปครับ แล้วน้ำเนี่ยมันมาจากไหนอะพี่
น้ำก็ ฝนตกหรือไม่งั้นเราก็ บาดาล
บาดาล
น้ำประปาปล่อยเข้า
แต่เราไม่มีบาดาล
ครับผมแต่
แต่เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ของที่มันมีอยู่ที่เห็นภาพที่เราเห็นนี่คือ ฝนตกใช่ไหมพี่
ใช่
อ่า
แต่น้ำประปาบางครั้งผมก็เปิดใส่
ใส่ได้เลยแต่มันอาจจะเปลืองนิดนึงนะพี่นะ
ครับผม ครับผม
อ่าพี่พรนี่อันนี้เราก็มีรั้วอีกชั้นหนึ่ง
ครับผมมีรั้วอีกชั้นหนึ่ง
อ่า เรามีรั้วสองชั้นอ่าเดี๋ยวผมมีพาบินโดรนด้วยเราไปดูทางกายภาพเอาอะนะมันอยู่ใกล้โรงเรียนใกล้วัดด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยบอกว่ามันอยู่ใกล้โรงเรียนอะไรวัดอะไรไปข้างหน้าแล้วกันนะพี่นะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่กัน หมดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพี่ขายสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วตอนเนี้ย เอาแบบทีเดียวจบไปเลยเพราะเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ดีขึ้นนะพี่เนาะ
ครับ
พี่ขายเท่าไหร่ตอนนี้ครับ
สองเท่าไหร่นะผมก็
สองสามเก้า
สองสามเก้านะฮะจำไม่ได้
<laughs> ไม่ไม่ใช่ผมมาเพิ่มนะผมมาลดอันนี้มันเป็นชื่อของพี่กิ๊กแฟนพี่สมพรเนาะ
ใช่ ครับผม
อ่าเนี่ยฮะเหลือ สองจุดสามเก้า นะครับลดราคาลงมาเนาะนี่โอศาลานี่เอาไว้ทำไมเนี่ยพี่
ครับผม เอาไว้ มานั่งเล่นอะไรกันได้สบายเย็นสบาย
เป็นศาลา ศาลาไม้นะพี่นะ
ครับผม
อ่านั่งเล่นให้อาหารปลามาบูรณะได้เลย
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้พี่ได้พักอยู่ที่นี่ไหม
ก็ มาเป็นบางครั้ง
ก็ปล่อยไว้แล้วก็มีคนดูแลในพื้นที่
ครับผม ครับผม
อ่ามาเป็นบางครั้งนะครับ อันนี้ที่ฝานี่มันไม้จริงหรือไม้เทียมเนี่ยพี่
ไม้จริงเลยครับ
เนี่ยนะ
อ่าไม้จริง
ฝาเนี่ยมัน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูนะผมมองไม่เห็นแต่ข้างหลังเป็นแบบโล่งใช่ไหมพี่นะ
ครับผม ครับผม
อ่าไปพี่เราเดินไปข้างหน้าถนนก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปในในบ้านขออนุญาตนะครับโอ้ ก็ถือว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สองจุดสามเก้า ราคานี้ไม่ลดแล้วใช่ไหมพี่
ครับผมดูไม้ดูได้ข้างหลัง
นี่ข้างบนข้างบนเป็นไม้กระดาน
ไม้ใหญ่ๆ ไม้กระดานไม้แผ่นใหญ่ๆทั้งนั้น
เนี่ยในไม้กระดาน อ่าไม้กระดานหมดเลยนะครับน้ำเคยท่วมไหมพี่
ไม่มีท่วมครับ
ห้าปีไม่มีแล้วก่อนที่พี่จะซื้อนี่พี่ได้เช็คประวัติมันท่วมไหมครับ
เช็คแล้วครับไม่ท่วมถ้าท่วมตรงนี้ก็ไม่รู้จะทำไงละ
มันสูงนะพี่นะ
ครับผมมันสูง
อ่านี่ในในพื้นที่เราอะนะครับ เมื่อกี้ผมถามค้างผมยังงงอยู่นิดนึงพี่ขายเพราะอะไรนะ
ไม่ค่อยมีเวลามา
ไม่ค่อยได้มา
ครับผม
อ่าแล้วก็อยู่จังหวัดอะไรพี่ขอโทษนะครับ ที่พักที่พักอยู่ปัจจุบันเนี่ยฮะ
ที่พักอยู่ปัจจุบันคือผมอยู่ในไอ ต่างจังหวัดก็แล้วกัน
ต่างจังหวัดอ่าพี่ไม่ค่อยได้มีเวลามาก็เลยพูดง่ายว่าเอาขายไว้เอาไว้มันก็โทรมก็เลยขายนะพี่นะอ่านี่นี่นี่ในพื้นที่เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะพี่พี่เราไปถนนกันดีกว่าถนนลาดยางให้เห็นหลังเขียวนี้วันนี้ผมขออนุญาตเข้าพาไปดูด้วยนะครับ
ครับผม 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 โอเคครับ ครับผม
อ่าครั้งที่แล้วผมมากับพี่นี่สุกจะสองสามเดือนที่แล้วมั้งเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า มีคนมาดูเยอะแต่ส่วนใหญ่จะกู้ไม่ผ่าน
ใช่
ติดปัญหาเรื่องกู้ไม่ผ่านนะครับ
วิวสวย
โอ้อันนี้หลังนี้กี่ปีนะพี่นะ
สี่จะเข้าห้าปีแล้วครับมัน
ก็พอๆกับที่ซื้อแปลงนี้ขึ้นมา
ครับผม
อ่านี่ ศาลพระภูมินี่พี่สมพรมาทำเองเลยหรือเปล่าครับ
ครับผมทำเองครับ
ทำเองหมดเลยนะพี่นะ นี่ข้างหน้าติดถนนลาดยางแต่ถนนมันอาจจะชำรุดบ้าง อันเนี้ยไปหนองยะไซกี่กิโลพี่
หนองหญ้าไซก็จากนี้ไปก็ประมาณ เจ็ดกิโล
เจ็ดกิโล
เอ้ยเอ้ยหนองหญ้าไซไปห้ากิโลพูดผิด
ห้ากิโล ที่ว่าการอำเภอเลยนะพี่นะ
ครับผม
แล้วไปอำเภอสามชุกซึ่งเป็นอำเภอติดกันละพี่
สิบเจ็ดกิโล
สิบเจ็ดกิโลไปทางไหนพี่
เดินไปตรงนี้ครับ
อ่าสามชุกนะ
ครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็เราออกยาวแล้วก็เป็นถนนคอนกรีตเราเดินไปดูก็ได้มันมันมัน
ไปทางนี้ อ่าเอาเอาไปไปนิดนึงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนึงนะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูในพื้นที่บ้านกัน
จะมีป้าย
เอ่อถนนมันชำรุดบางส่วนใช่ไหมพี่
ใช่รถมันวิ่งเยอะ
อ่า อยู่ถ้าเราเดินไปในพี่มันใกล้วัดอะไร
ตรงนี้วัดหนองเต่า
อ่าอันนี้พี่
ตรงนี้วัดบัลลังก์
วัดบันลัง บอบายไม้ไม้หันกัดเราลิงใช่ไหมพี่
ใช่
บังหรือบันพี่
บัลลังก์บัลลังก์ครับผม
บันลังอ่าวัดบันลังนะครับ ก็ถือว่าส่วนใหญ่มันมาจากสามสี่ศูนย์เส้นใหญ่ๆจากอะไรนะเขาเรียกอะไรนะบางใหญ่บางบัวทองใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ลงมาไกลไหมพี่ จากสามสี่ศูนย์
จากสามสี่ศูนย์มาก็ ก็ไม่เท่าไหร่นะขับรถ
ถึงถึงสักห้ากิโลได้ไหมพี่
อยู่ประมาณนี้แหละฮะ
อ่าประมาณห้ากิโลก่อนแล้วกันโอ้ไฟฟ้าแรงสูงมีแรงต่ำมีอินเทอร์เน็ตมีนะพี่นะ
มีมีครับมีหมดครับ
ครบหมดเลย อ่านี่อันนี้เรากำลังจะพาดูสิ่งแวดล้อมอ่ะนะจะได้เป็นตัวประกอบ
ป้ายเขาเขียนไว้อยู่ สิบเจ็ดกิโลสามชุบแล้วก็ห้ากิโลหนองหญ้าไซ
อ๋อ ไอ้ตรงเสาไอ้ตรงเสาไฟนะพี่นะ
ใช่ใช่ไปดู
อ่า
อ่าให้เขาชัดเจน
แล้วเขาปลูกอะไรกันละ พี่
อันนี้เขาปลูกพวกแตงโมก็มีอะไรก็มีอันนี้ไม่รู้เขาปลูกเลยครับผม
แตงโมแตงไทย อ่าก็ออกไปเรื่อยๆแล้วกันทางนี้
ครับผม
อ่านี่เราพามาดูสิ่งแวดล้อมนะพี่นะ อันนี้ก็เข้าหมู่บ้านใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ่า ระหว่างที่เราเดินมากับย้อนหลังอันไหนอันไหนหมู่บ้านเยอะกว่ากัน
คือมันหมู่บ้านมันทั้ง
กระจาย
มันกระจายอ่ะมันได้หมดอ่ะ
อ่า กระจายทั่วเลยนี่โอ้มีรถผ่านด้วย
ครับผม
อ่ะพี่ไปเราย้อนกลับไปดูบ้านกันนะเราดูข้อมูลในสังเกตหนึ่งแล้วว่าโอเคนะมันมันไม่ได้กันดารมันไม่ได้อะไรอะนะครับ
โอเคฮะ
จากนี้ไปวัดอะไรนะหนองเต่าอะไรนะพี่
วัดบัลลังก์
ไม่เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยพี่
วัดหนองเต่า
วัดหนองเต่า
ครับผม
สามร้อยเมตรได้มั้งเนาะ
ประมาณนี้แหละฮะ
มีโรงเรียนไหมพี่
โรงเรียนจะ มันโรงเรียนเข้าไปอีกหน่อยฮะ
อ๋อแต่ไม่ใช่โรงเรียนตรงวัดตรงนี้ไม่มีโรงเรียนนะพี่นะ
ครับผม
อ่าไปน่ะที่เห็นธงตรงนั้นนะฮะชุมชนเยอะเหมือนกันนะพี่นะ
ครับผม
ผมคิดว่าอนาคตถ้าเขาทำถนนเพิ่มพัฒนานี่มันจะดีมากเลยอะฮะ
เขาว่าจะทำใหม่อีก
เพราะมันเริ่มชำรุด
ใช่
ไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกัน พี่ถ้าเกิดสมมุติคนติดต่อเนี่ยเห็นอ่าพี่กิ๊กเขาบอกว่าให้ติดต่อพี่เขาโดยตรงเลยนะพี่นะ เบอร์เบอร์พี่กิ๊กเบอร์อะไรพี่ จำได้ไหม
จำไม่ได้
อ้าวไม่จำไม่ได้มา <laughs> จำเบอร์แฟนตัวเองไม่ได้แล้วพี่
จำเบอร์แฟนไม่ได้
อ่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมก็ต้องดูมือถือแป๊บนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดินไปก่อนพี่ คือเอ่อของพี่เนี่ยอ่าชื่อโฉนดจะเป็นของพี่กิ๊กอ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยว แป๊บผมเปิดเบอร์พี่กิ๊กก่อน เบอร์พี่กิ๊ก โอ้สายตาผมไม่เห็นด้วยพี่แป๊บนึงครับ ศูนย์แปดศูนย์นะพี่ศูนย์แปดศูนย์แล้วก็ศูนย์หกแปดสามสามหนึ่งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์พี่กิ๊กศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หกแปด สามสามหนึ่งหนึ่งนะครับโทรหาพี่กิ๊กได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นพาดหัวให้ พี่ไหนวัดวัดอะไรนะหนองเต่าเหรอพี่
วัดหนองเต่านี่ครับ
อยู่ตรงนู้นนะเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะพี่นะ
ครับผม
สุดเขตเรานี่คือต้นต้นอ่าเขาเรียกต้นสนใช่ไหมพี่
เสาไฟนี่ฮะ
สุด อ่าเสาไฟใช่ไหมพี่
ต้นสนนี่แหละต้นต้นไอ้ต้นเข็มนี่แหละ
ต้นเข็มพูดผิดต้นเข็ม
ประมาณประมาณต้นเข็มฮะ
ไม่ใช่ต้นสนต้นเข็มอ่าเนี่ย พี่มีประตูสองบานใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกัน อ่ะอันนี้เราไปดูในบ้านกันนะพี่นะว่า สองจุดสามเก้า ล้านมันคุ้มไม่คุ้ม อันนั้นโรงอะไรเนี่ยพี่
ลงพวกเก็บของเก็บอะไรถ้าทำบ้านอีกก็ได้
ได้อีกหลังนึงเลย
ครับผม
อ๋อ
เอารถเข้าจอดได้
ของพี่ ของพี่เป็นลักษณะเป็นใต้ถุน
ใช่โล่งโล่ง
อ่าเป็นนิด ขอดูในบ้านหน่อยดิครับพี่
โอ้เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเขาหาว่าเรานี่ไม่ใช่ตัวจริงกัน <laughs> ต้องเข้าไปดูในบ้านกัน วันนี้พี่ไม่ได้เก็บของเยอะผมเลยขออนุญาตเข้ามาดูได้นะครับ
ไม่มีอะไรครับผม
สแตนเลสเหล็กดัดทั้งหลังเลยนะพี่นะ
ครับผม
อ่า นี่นี่นี่สงสัยยังไงให้โทรไปหาพี่กิ๊กเลยนี่อ๋อมีกล้องวงจรปิดด้วยนะ
ครับผมกล้องวงจรปิดมี
อ่า ประตูนี้เป็นประตูไม้ไม้สักหรือเปล่าพี่ไม้อะไรนะ
ประตูไม้รู้สึกเป็นไม้แดงไม้อะไรเนี่ย
ไม้แดงเนี่ยนะ
ครับผม
อ๋อ พวกนี้ให้ไหมพี่หรือต้องมาคุย
ถ้าจะเอาก็ได้
ได้ใช่ไหม พี่บอกแล้วนะครับ เหล็กดัดนี่ก็คือเป็นสแตนเลส ข้างในนี้เป็นยังไงพี่ โอ้ฝ้าสวยฝ้าสวย
ก็นี่แหละฝ้าฝ้าหลุมครับผมอันนี้
ฝ้าหลุม อ่าเป็นฝ้าหลุม แล้วก็
พื้นก็
พื้นเป็นกระเบื้องนะครับ
อย่างดี
ส่วนพวกโซฟาโซฟาอะไรนี่มาคุยเป็นเคสๆนะพี่เนาะ
ใช่ผม
ติดแอร์กี่เครื่องนี่พี่
สอง
แอร์นี่ให้แน่นอน
ครับผม
อันนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าอะไรนิดหน่อยนะครับ
ครับผม
อ่า แล้วก็ อันนี้คือห้องครัว
ครับผม
นะครับ คือง่ายๆเลยข้างในเนี่ยมีสองห้องห้องนอน
ครับผมห้องก็ใหญ่เหมือนกันฮะ
นี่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 ผมดูคร่าวๆพอพี่ผมไม่ไม่เข้าไปเยอะมากนี่
อ่า โอเคนี่ห้องน้ำฮะก็ให้ให้ให้ดูโอเค
อ่า นี่คือห้องน้ำห้องน้ำสวย ปูกระเบื้องรอบเลยนะครับนี่ห้องน้ำอ่า
ครับผม
นี่
นี่ห้องครัวก็ใหญ่
แล้วก็มีห้องครัว ห้องครัวก็มีเคาน์เตอร์ มีซิงค์ มีอะไรต่างๆ อ่า นี่คร่าวๆพอนะครับ
ครับผม
อ่า แล้วก็มีตรงนี้ ก็เข้ามาคุยกันว่าอะไรให้อะไรไม่ให้แล้วกันนะพี่เนาะ
ครับผม
อ่านี่คือหลังแรกนะครับ อ่า หลังนี้คือพี่สร้างเองเมื่อเท่าไหร่นะ สี่ถึงห้าปีที่แล้ว
ครับผม
อ่ะ ไป โห ประตูนี่สวยพี่
ครับผมประตูนี้ก็หลายตังค์อะ
อ่า ประตูไม้
ตูมังกรตูไม้สัก
อ่า แล้วอันนี้ก็ติด
เป็นแผ่น
ติดอะไรนะ สแตนเลสอ่าเหล็กดัดสแตนเลส
ครับผมนั่นเลย
ประตูนี่สองบานเลยนะพี่
ครับผม
ที่เป็นประตูแกะสลัก
ครับผม
ลายมังกรใช่ไหมพี่
ใช่
อ่า เนี่ย อ่า ลองดูนะครับ ใครไม่เชื่อว่า เมื่อก่อนขาย สองจุดสาม อ่า สองจุดห้าเก้า ลองไปดูข้อมูลเก่า อันนี้ลดลงมาแล้ว
ใช่ใช่
จะได้จบไงนะครับ คือขออนุญาตอันนี้ขายเป็นคนที่ซื้อเงินสดนะพี่นะ
<laughs> ครับผม
เพราะถ้ากู้แบงค์เนี่ยพูดง่ายเลย ที่เราขายแล้วใช้เวลาที่ยังปิดการขายไม่ได้ เพราะว่ากู้แล้วไม่ผ่าน อ่ามันเลยเสียเวลา
ใช่
เอาพูดตรงๆกันอย่างเงี้ยนะครับ อ่า อันนี้เห็นละครอบรอบหน้า โอ้ ไปดูกันต่อ ส่วนอันนี้ที่พี่บอกว่ามันมีมาอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้
อันนี้มีมาอยู่แล้วผมก็ปรับปรุงอีกนิดหน่อย
อ่า ไปเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีแทงน้ำด้วย
คือถ้าเราจะ ถ้าเราจะรื้อมันก็ยังไงอยู่มันไม้ไม้มันอย่างดีอะ
พี่ก็เก็บไว้เลย
ครับผม
อ่า ไปครับ พื้นนี่ไม้จริงนะฮะ
ครับผมไม้จริงครับ
ฝาฝาฝานี่ก็ไม้จริง
ครับผม
ฝ้าเป็นเรียบฉาบเรียบนะครับนี่แล้วอันนี้ก็มีระเบียงมี อ่ายื่นออกมาตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็มองเห็นบรรยากาศเนี่ย ถือว่าโอเคนะในราคงราคาตรงนี้นะครับ สองไร่เก้าสิบกว่าตารางวา พอเข้ามาปุ๊บ อันนี้ก็มีห้องน้ำใช่ไหมพี่
ครับผมห้องน้ำถ่ายห้องน้ำ
นี่ข้างบน ก็เป็นฝ้าฉาบเรียบ ในพื้นทั้งหมดนี่ก็เป็นพื้นไม้จริงทั้งหมดนะครับส่วนนี้ไม้ไม้จริงหมดเลย
ครับผมไม้ ไม้จริงหมดเลยครับ
อ่าอันนี้มาอยู่ได้นะพี่นะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะ
มาอยู่ได้เลย
สี สีนี่พี่สมพรมาทาหรือก็มีอยู่แล้ว
คือสีนี่คือผมมา รีเมคใหม่
มาทาใหม่อ่าส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำเดี๋ยวขอชมห้องน้ำนิดนึง
ทำใหม่ทั้งหมด ห้องน้ำก็ทำใหม่เรียบร้อย
อ่ามาอยู่ได้นะครับ พี่โรงพยาบาลใกล้สุดโรงพยาบาลอะไรอะพี่สมพรครับ
ใกล้สุดแล้วฮะ
ครับ
สามชุกเนี่ย
สามชุกก็ประมาณกี่โลนะเมื่อกี้พี่บอกสิบกว่ากิโล
สิบกว่ากิโลเองนะ
อ่าสามชุกเผื่อคนเฒ่าคนแก่มาอยู่ไงพี่
ใช่ใช่
อ่าไปหาหมูหาหาหมอจะได้ จะไปหาหมูซะแล้วจะไปหาหมอจะได้ไม่ไกลมากอ่า ส่วนอันนี้เป็นอะไรเนี่ยพี่ระเบียง
ระเบียงชมวิวได้อะไรได้
พี่เคยมานั่งกินข้าวตรงนี้กันไหม
ได้เขามานั่งกินข้าวนี้กัน
ผมว่าโอเคนะบรรยากาศนะพี่นะ
ครับผมเย็นสบายดี
อ่า
อันนี้ก็ต้นมะขามหวาน
มันมีอยู่แล้วแน่นอน
คือเอามาปลูก
อ๋อนี่พี่ปลูกเหรอ
ใช่
โอ้โห
นี่แค่สี่ห้าปีเอง
สี่ห้าปีมีฝักเต็มเลยนะพี่นะ
ครับผมมะขามหวานพันพันพันสีทอง
อ่านี่นี่นี่ สีทองอ่าได้เก็บผลแล้วก็ถือว่าโอเค จะมีไม้อ่าเทียมอยู่นิดเดียวตรงที่เป็นอะไรห้อง
แค่นี้เอง
นิดเดียวนิดเดียวแค่นี้หน่อยเดียวนะครับ
ครับผม
อันนู้นมีคนอยู่ไหมพี่
เขาก็ยังมาทุกอาทิตย์ฮะ
แต่เขาไม่ได้อยู่ประจำ
ครับผม
อ่าดูแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นบ้านร้างต้องอธิบายให้ชัวร์นะครับ
ไม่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 ใช่บ้านร้างคือเขามาทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ครับผมทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราจะปลูกพืชผักอะไรเรามีอะไรเราก็ปลูกเข้าไปนะพี่นะ
ได้สบาย
ได้อีกเยอะเลยนะครับ อ่านี่ เดี๋ยวผมจะต้องเพื่ออ่าพาดหัวไว้นะพาดเบอร์ไว้นะจะได้ไม่งงเขาจะได้โทรหาพี่ได้โทรหาพี่กิ๊กได้นะครับเบอร์พี่เผื่อไว้หน่อยดีกว่าเอาเบอร์พี่เนี่ยเผื่อไว้ก่อน
เบอร์
เบอร์พี่สมพรไม่ค่อยรับสาย พี่กิ๊กบ่นอยู่เมื่อเช้าไม่ค่อยพกโทรศัพท์ไม่รับสายเอาเบอร์พี่ไปเลย <laughs> เอาเอาเบอร์พี่พี่พี่กิ๊กดีกว่า
ครับผม
อ่านี่ครับอ่ะไปพี่พาดูข้างในสักนิดนึงพี่
โอเคครับ
โอ้ผมชอบบ้านหลังนี้อ่ะ
เนี่ย
มันเย็นนะพี่นะ
เย็น
สองหลังนี่เย็น
ครับผม
พื้นนี่พี่เคยได้มาทาอะไรแลกเกอร์ป่ะเคลือบ
ผมทาแลกเกอร์เคลือบแลกเกอร์ไว้
อ่า
พื้นไม่ลื่นไม่อะไรก็แบบนี้
คือ
สบายสบาย
ผมมองเนี่ยมาทำดีๆก็สวยได้เยอะเลยนะพี่นะ
ใช่ถ้าเขามารีเมคใหม่ทำอีกก็อีกได้
แต่จริงๆแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
เข้ามาอยู่ได้เลย
อ่ามันโอเคแล้วสีมันใหม่อะไรต่างๆนะพี่นะ
ครับผม
อ่านี่นี่นี่มาดูตรงนี้ต่อ โอเคสมเหตุสมผลด้วยราคาพี่ อ่านี่นี่อันนี้อะไรต้นอะไรพี่ตะลิงปิงเหรอ
มะเฟือง
มะเฟืองใช่ไหมฮะ
ครับผมออกทุกปีดกมาก
เนี่ยดอกเต็มไปหมดเลยนะ อ่าผมว่าโอเคอ่ะโอ้อันนี้รถเข้าซอย
ใช่
อ่าแสดงว่าแถวนี้ไม่เย็นๆนี่คนเยอะไหมพี่
ก็ ก็ธรรมดาคนเขาไปทำไร่อะไรเขาก็ผ่านมา
อ่า
ก็พอประมาณก็เยอะเหมือนกัน
ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนี่อ่าอีกอันหนึ่งพี่ผมอธิบายก่อนคนซื้อเขาจะได้ไม่ต่อพี่ราคา สองจุดสามเก้า นี่เป็นราคาของพี่กิ๊กกับพี่สมพรตั้งเลย
ครับผม
ของผมไม่คิดค่ารีวิวไม่คิดค่านายหน้าพี่ ได้เท่าไหร่พี่สร้างบุญกัน พี่เคยไปไปที่อุทยานหรือสถานพญานาคที่ผมบูชาอยู่แล้วใช่ไหมพี่ ที่ลพบุรีอ่าเพราะฉะนั้นแปลงนี้สบายใจได้อย่าไปต่อราคาพี่เขาพี่เขาลดราคามาแล้ว
ครับผม
สองแสน นะจะได้จบค่าโอนใครออกหรือให้โทรมาคุย
ให้มาคุยกันครับ
อ่าเขาโอนให้โทรมาคุยกันดีกว่านะครับเพราะว่าราคามันก็ลงมาลดมาแล้วนะเพราะฉะนั้นสบายใจได้เรื่องราคาโปร่งใสทุกอย่างนะครับไปพี่ขออนุญาตนิดนึงพี่เราไปส่งท่านผู้ชมตรงนู้นกัน
ครับผม
ตอนนี้พี่เฉลี่ยมาบ่อยแค่ไหนครับ สักอาทิตย์ละครั้งได้ไหม
ก็ไม่ถึงหรอกฮะ
สามสี่วันมาทีนึง
ประมาณนั้นแหละฮะ
อ่าเนี่ยครับ ประปานี่เป็นประปาอะไรพี่หมู่บ้านหรืออะไร
ประปา หมู่บ้านครับผม
ประปาหมู่บ้านนะอ่า นี่
ไหลตลอดน้ำไม่มี
ไม่มีขาดนะพี่นะ
<laughs> ไม่มีขาด
เฉพาะกันศาสตร์สแตนเลสนี่ผมผมก็ว่าหลายหมื่นนะพี่นะ
ครับผม
อ่า
ไปเยอะ
พี่สมพรจำได้ไหมว่าทิศตะวันออกทิศตะวันตกไปทางไหน
ทิศตะวันตกน่าจะด้านนู้นนะ
ทางนู้นนะข้างหลังนะพี่นะ
ครับผม ครับ
อ่าแสดงว่าเช้าเนี่ย
นี่ทิศตะวันออก
ตะวันออกมาตรงนี้แสงอาทิตย์ก็มาตรงนี้พอดี
ครับผม ครับผม
อ่าเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าไฟฟ้าแรงสูงมีแรงต่ำมีผมชอบตรงที่ว่ามันมีบ้านสองหลังอ่าสองครอบครัวไม่ต้องไปแบบบางคนก็อยากจะอยู่ครอบครัวย่อมๆอ่าหลังนี้สองคนหลังนู้นคนนึงนะครับอ่าอยากจะสบายสบายแล้วก็
ใช่
ของหาของอยู่ของกินที่ซื้อที่ไหนพี่
ง่าย
กับข้าวอ่ะ
ถ้าเราอยากซื้อกับข้าวเยอะๆอะไรเยอะก็ไป
ตัวจังหวัด
สามชุบ
อ่าสามชุก
แค่นั้นเอง
อ่าตลาดร้อยปีสามชุก
ครับผมถ้าอยากไปตอนเย็นๆก็ตรงนี้
อ่า
ไอ้หนองหญ้าไซนี่ก็แค่ห้ากิโล
ห้ากิโลอ่าข้างหลังเนี่ยที่มันว่างๆนี่ที่เราไม่ได้ปลูกเพราะพี่ไม่มีเวลาปลูกหรือหรือปลูกแล้วมันไม่ขึ้น
มันไม่มีเวลาปลูก
ไม่มีเวลาจะปลูกอ่า
ครับผม
เพราะว่าถ้าปลูกดีๆผมมองก็ว่ามันก็ได้ยังไงมันเก็บน้ำอยู่นะพี่เนาะทำอะไรได้
ทำได้สบายเก็บน้ำได้อะไรได้สบายครับ
ได้อีกเยอะเลย อ่ะโอเคพี่เนี่ยก็ยังไงใครสนใจนะครับก็โทรหาพี่สมพรโทรหาพี่กิ๊กโดยตรงได้เลยเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้นะครับโทรไปคุยกับพี่เขาแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคก็ขอให้พี่ได้ขายไวๆนะพี่สมพรนะฮะ
ครับผม
อ่าได้ได้มีคนมาซื้อคนที่ซื้อไปก็จะได้มาอยู่อย่างมีความสุขแล้วกันพี่ อ่ะวันนี้ผมบอยเศรษฐีตลาดขอบคุณพี่สมพรมากเลย
ครับสวัสดีครับ
นะครับเอาใจช่วยนะพี่นะขอบคุณครับ
ครับ ครับ